สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ A D R Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป ศรีสะเกษเขตสี่ประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันเด็กหญิงนิชนันท์ พลเศรษฐเลิศ นักเรียนชั้นอนุบาลสามทับหก ห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปวีณิดาตุลยะเสวี นักเรียนชั้นอนุบาลสามทับหก ห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ค่ะ สมาคมผู้ปกครองและครู ประชุมสามัญ ณ ห้องประชุม อาคารหนึ่งร้อยปี
นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ
เมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รวมผู้ปกครองของสถาน
นางอวยพรแก้วชลนัย นายกสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ได้ประชุมสามัญครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่ได้คัดสรรคณะกรรมการสมาคม และนายสิทธิวัฒน์ ธนบูรณ์พิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะรองผู้อำนวยการ หัวหน้างาน หัวหน้าสาย ครูผู้รับผิดชอบ งานสมาคม และผู้อำนวยการ ได้รายงานบริบททั่วทั่วไปเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ต่อที่ประชุม ซึ่งวันนี้ได้มีคณะกรรมการเข้าประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ณ ห้องประชุมอาคารหนึ่งร้อยปี โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
อืมค่ะ โอเคค่ะ อย่างนั้นถ้ายังไงวันนี้ฝากติดตามเนาะคะถ้าเผื่อสัปดาห์หน้าจะได้แล้วเสร็จ เพราะว่าถ้าหากว่ามีในส่วนของการเบิกถอนเงินธนาคารหรือว่าการที่จะต้องเปิดบัญชีอะไรใหม่ยังไงเราจะได้ใช้ ใช้มติที่ประชุมในวันนี้ในการไปดำเนินการ
ผู้อำนวยการนำคณะครูเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม อดีตประธาน คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์นำคณะครูเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพนายถาวรวงศ์ จำปาทอง อดีตประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเมื่อปีปศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยตั้งศพสวดพระอภิธรรมณวัดสิริวนาวาส
ครับ ท่านวางผ้าทับฝังกับสายโยงนะครับ ชุดต่อไปโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ เรียนเชิญครับแล้วก็จะต่อด้วยโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา
พวกเรา A D R Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ